ใส่ลงไปเลย สวัสดีแม่เอาบางคนปฏิซิมนะคะปลูกเองปรุงเองวันนี้เดี๋ยวแม่จะมาเก็บมะระข้างหลัง แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าอ้อยจะมานะป้าอ้อยจะมาขนไปอีกรอบหนึ่งเนาะเอาเป็นว่าแม่จะทำเมนูมะระผัดใส่ไข่ง่ายๆ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้พี่ไมเคิลชิมเนาะว่าเทคนิคของแม่วันนี้ทำยังไงไม่ให้มะระขมใช้ได้ผลไหมเนาะเดี๋ยวจะมาเก็บมะระแล้วก็ไปเตรียมก่อนเนาะว่าทำยังไงไม่ให้ขม เล็งก่อนว่าจะเอาลูกไหน อ่า เอาลูกนี้ แม่ผัดมะระลูกเดียวพอเนาะ แต่ว่าฝั่งนู้นน่ะเขามีสุกด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บออกกันเลยเนาะ มะระสุกด้านหลัง นี่เพื่อนๆสุกแล้ว กินไม่ทันก็จะสุกแล้ว เพราะว่าบางลูกที่แม่เก็บไปก็สุกแล้วเหมือนกันเนาะ ป้าเดี๋ยวเราไปในครัวกันเลยค่ะ วันนี้แม่ใช้มะระหนึ่งลูกไปเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็พี่ไมเคิลจะได้อาชิมไปด้วย ตัดหัวตัดหางเขาออกเลยค่ะ อ่าผ่าครึ่งค่ะ แล้วก็มาผ่าอีกทีหนึ่งมาผ่าครึ่งค่ะ แล้วก็เราก็จะมาเอาไส้เขาออกเนาะ นี่ค่ะ ใช้ช้อนขูดเอาไส้เขาออก ความขมจะอยู่ตรงใยบางๆตรงนี้เนาะเพื่อนๆ ถ้าไม่อยากขมมากก็คือขูดออกให้เกือบหมดไปเลย แต่ถ้าเรากินมะระเนาะต้องให้มีรสขมนิดๆก็จะอร่อยนะ ได้แบบนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาหั่นบางๆกันค่ะ เราจะมาแช่มะระกันเนาะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ก็คือแช่น้ำเกลือลดความขมนั่นเองเนาะ เสร็จแล้วโรยเกลือลงไปเนาะประมาณอันหนึ่งช้อนชาได้ ใช้ช้อนคนไปเลยค่ะ เราจะหั่นมะระบางๆแล้วก็แช่ในน้ำเกลือเนาะประมาณสิบนาที สิบห้านาทีได้เลย ลดความขม อ่ามาหั่นมะระกันเลยค่ะ เสร็จแล้วขยำเขาเบาๆแค่นั้นเนาะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไม่ขยำแล้วนะ ก็คือจะแช่น้ำเกลือทิ้งไว้เลย ไม่งั้น เดี๋ยวรสขมเขาจะออก นี่ค่ะ เอาแค่นี้พอ เสร็จแล้วแช่เขาทิ้งไว้เลยเนาะ ไม่ขยำต่อแล้วนะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ อย่าลืมล้างเอาน้ำเกลือออกนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเค็มเนาะ อ่า เดี๋ยวเราไปผัดกันเลย เสียงน้ำในระบบอะควาโปนิกรบกวนนิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆ อ่า แม่มาเปิดไฟ วันนี้พาออกนอกสถานที่ โอเค จากนั้นใส่น้ำมันลงไปเนาะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะได้เลย เป็นบรรยากาศที่ใฝ่ฝัน เพราะว่าด้านหลังถ้าจำได้เนาะ แม่เคยแพลนไว้ว่าแม่จะปลูกมะระแล้วก็มีห้อยห้อยมา แต่ว่าเก็บไปเกือบหมดแล้วเนาะ ก็จะไปห้อยอยู่ที่อื่นอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนเนาะ เราก็มาใส่นี่เลย กระเทียม กระเทียมสับเนาะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย สูตรคร่าวๆเดี๋ยวแม่ใส่ไว้ใต้คลิปให้กับเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าก็ไปปรับรสเอาตามชอบได้เลยนะ ผัดให้กระเทียมเขาเหลืองหอมก่อนที่จะมาใส่มะระเนาะ มะระก็คือล้างน้ำออกเรียบร้อยแล้ว หลังจากกระเทียมเจียวเหลืองแบบนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะมาใส่มะระเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็วันนี้ก็คือจะมาเติมน้ำเนาะ เพราะว่าไม่ได้ลวกก่อน เราก็จะมาเติมน้ำช่วยให้เขาได้สุกไวขึ้นนั่นเอง ประมาณห้าช้อนโต๊ะค่ะ เกลี่ยเขา อาแผ่เขาให้เรียบๆนิดหนึ่ง จากนั้นเราจะไม่คนแล้วนะ ปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาสุกไปเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ มาดูกันว่าแค่ไหนถึงจะพอ อ่า นี่เลย น้ำเริ่มงวดแล้วค่ะ แม้ไม่ได้คนไม่ได้อะไรเลยนะ จากนั้นก็คือจะมาตอกไข่ใส่ขั้นตอนนี้ไปเลย อ้าว ลืมคน <laughs> ขอคนก่อนได้ไหม เนี่ยค่ะ น้ำก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็วันนี้จะใส่ไข่อยู่ที่ประมาณ อ่ะ รอดูนะ ว่าจะสี่หรือห้าฟอง ให้ไข่เขาเป็นก้อนๆก่อนที่เราจะมาเริ่มคนเนาะเพื่อนๆ แม้จะไม่คนไข่ซะทีเดียวเนาะ เพราะว่าอยากให้ไข่เขาเป็นก้อนๆ ก็เลยทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ค่อยมาเริ่มคนแบบนี้ อ่า ขอใส่ไข่อีกฟองหนึ่ง กินไข่เยอะๆ เนี่ยค่ะ รสเพื่อนๆ อ่า คนไข่ ลืมปรุงรส แล้วก็เดี๋ยวแม่จะมาปรุงรส อ้าวเพื่อนๆ ลืมปรุงรสมาจัดเลย ซีอิ๊วดำ เอ้ยไม่ใช่ น้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งเนาะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ซอสฝาเขียวเนาะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ เพื่อนกะเอาเองด้วยนะ ว่าลืมปรุงรสก่อนที่จะใส่ไข่ ไข่ขแมรเยอะไปไหนเพื่อนๆ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปให้พี่ไมเคิลชิมนะว่ามะระสูตรขแมรขมไหม ตอนนี้เหมือนซาวน่าเลยอยู่ในกรีนเฮาส์ อ่าตกแต่งเขาด้วยพริกนะ อ่าเดี๋ยวแม่เอาไปให้พี่ไมเคิลชิมเนอะ เอาไปให้พี่ไมเคิลชิม พี่ไมเคิล พี่ไมเคิล Grow your own, cook your own, come on. <laughs>
Someone's been busy.
Stir fry bitter melon.
Oh, okay.
Still hot นะ
Oh, thank you. What is it?
<laughs> มันไม่ขมก็เลยตามมากินนะ ชิม Taste it.
Mm-hmm.
Bitter taste or not?
No, I don't think so.
ฝรั่งบอกไม่ไม่ขมเลยอ่ะ
Good.
Some little bit uh, bitter.
Tiny, tiny bit.
ฝรั่งบอกขมนิดเดียวมันเพื่อน How many star?
I think out of what? Out of five or ten?
Five.
I'll give you five then.
โอ้ <laughs> five star ไม่ขมเลย ไม่ขมเลยจริงๆนะเพื่อนๆลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูแต่ว่าสีอาจจะไม่สวยเหมือนลวกแล้วผัดอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าเราทำกินเอง อืม
Mm, very good. Thank you.
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ของแม่ฝากกดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเป็นกำลังใจให้พี่ไมเคิลด้วย ไว้เจอกันกับแม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะ
Bye, crab. Bye.
บาย.